สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องน้าเจี๊ยบกะเดะอีกเช่นเคยเนาะมื้อนี้พามากินเมนูอย่างพี่น้องนี่นี่ นี่พี่น้องนี่ อื้อหือกุ้งเต้นกุ้งเต้นกำลังสดๆเลยเนาะ จากบ่อใหม่ๆอื้อหือมามามา พากันทำสดๆเลยเอ้าดูดิเอ้า โอ้ดึงเต้นอยู่เลยโดงเด้งโดงเด้งเลย อื้อหือนะเอาโอเคนี่ก่อน เดือนนี้อีกหลายเอา มามามาเบิ่งกันเด้อพี่น้องทำได้นะ นี่เนาะโอ้โห รถระเบิดว่างว่ะเอาใส่สุรสไปผงนัวเนาะ ผงนัว ข้าวคั่วเนาะ โอ้ยโดดงเด้งเด้งเลยมันป่าเอามันก่อน มันเข็ม โอ้โถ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 เบิดว่างว่ะเอาพริกอืม ใส่ให้เป็นเผ็ดรสเอา มันบานเลยเอาใส่กันอย่างนี้เลยเอา อืมปลาแดกจากหน่อยนึง อืม โอ้โหโถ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 หมักหนาวหมักหนาวหมักหนาว หอมเลยข้าวคั่ว อืม โอ้บ่มีอย่างคนเลย นี่ เด้อต้นหอมผักชีใส่ไป แบบกินเป็นบ้านเลยเนาะหอเนี่ยใส่กันข้างทางเลย เอาขึ้นจากบ่อใหม่ข้างบ่อเนี่ย โอ้ยบ่มีอย่างคนเลย เอา ใส่คนเลยเอา ใส่สดๆเลยเอา มากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนี่ยใส่สดๆอยู่ข้างบ่อเลย โอ้กระดงกระเด้งกระดงกระเด้งเลย ลองชิมมึง เห็นเราเป็นตาแซ่บ <laughs> พอดีเลยพี่น้อง นี่นี่ ไว้พอดีกินไอ้คาดบ่ได้เลยนี่ข้าวเหนียวเด้อ มาแล้วก็ผักกับนิดๆหน่อยๆเนาะ ไปเด้อพี่น้องบ่าวโรงงานผู้สาวโรงงานเนาะมากินกัน อืม อืมหวานเยอะ ใหม่ๆเนาะ ตัว ดิกกุดงกุเดงกุดงกุเดงขอโทษขออภัยคนบ่กินดิบเด้อ หวาน หวานด้วย อืม อันนี้ไง อืม เรามาก็มือคึมอยู่นะ เดี๋ยวว่ะพี่น้องมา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 กัน นานได้กินทีเนาะกุ้งสดแบบเนี้ย คำใหญ่ๆแบบเนี้ย สะใจ อืม อืม ยอดไปยกดิ สบายแล้วร้อน อืม อืม มื้อวันอาทิตย์ มันหยุด ใครได้หลายคนเนาะอืม มามามาพี่น้องมาอืม อืม แซ่บ สุดๆอืม เมนูพวก แบบนี้ไรไข่อย่างเนาะ อืม โล่งจมูก มันเผ็ดๆนะ ใบบัวบกนี่แซ่บ อืม เด็กกุ้งสดๆมา เนี่ย ก้อยกุ้งเต้น ไอ้บนนึงก็จะ อีแซ่บๆก็เป็น อัน เจียวกุ้งเนาะอันตำเอาไปตำใส่มะกุ้งมะกอกนะแซ่บๆนั่นคือกันเนาะ อืม มาเด้อพี่น้องมากินกันนะอืมโอ้มันแซ่บคักเลย เนื้อหวาน ไม่สดๆเลย วันนี้ก็ ใครดีเนาะ ได้กุ้งเป็นๆสดๆเนี่ย มันอีแซ่บหลาย มันหวาน ขอโทษขออภัยแล้วกันคือบ่กินดิบเนาะ คลิปนี้ก็ ขอลาแค่นี้เด้อคลิปหน้าทำอย่างเบิร์ก็ฝากติดตามด้วย